สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนการทำภาพขอบฟุ้งเหมือนในฝันนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเปิดไฟล์รูปภาพ คุณครูใช้ภาพนี้ค่ะ ภาพดอกไม้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ คลิกนะคะ เลือกเครื่องมือ สร้าง Selection แบบวงกลมค่ะ Elliptical Marquee Tool วาดลงไปนะคะ ปรับขนาดตามความพอใจค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะคลิกที่เมนู Select ค่ะ คำสั่ง Modify Filter หรือกด Shift เอฟ หก นะคะ ระบุค่า Filter ลงไปก็คือระบุความฟุ้งของขอบภาพนั่นเองค่ะ ในที่นี้อาจารย์จะกำหนดเป็น ยี่สิบห้า นะคะ ใส่ตัวเลขมากขอบฟุ้งก็จะมากค่ะ คลิกโอเค จะยังไม่เห็นผลลัพธ์นะคะ ต้องคัดลอกหรือ Copy ไปไว้ที่งานชิ้นอื่นเราถึงจะเห็นผลลัพธ์ค่ะ Edit Copy ค่ะ อาจารย์เอาไปไว้ในงานชิ้นใหม่นะคะ File New อาจารย์เลือก Transparent ค่ะ Background Content โอเค Edit Paste สังเกตดูภาพของเราขอบก็จะมีความฟุ้งนะคะ เราก็สามารถที่จะใส่ background หรือนำไปใช้กับงานอื่นได้ค่ะ สลับ layer ลงมานะคะ คุณครูเทสีชมพูค่ะ สังเกตนะคะ ขอบของภาพก็จะมีความฟุ้งค่ะ ลองนำไปประยุกต์ใช้กันดูนะคะ